สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆ คนดูทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนเล่นกิจกรรมแจกของฟรี ผู้พิทักษ์รัตติกาล มีของอะไรที่แจกบ้างมาดูกันเลย ขั้นแรกตัวละครออสการ์และ skin ปืนทอมสัน ขั้นที่ 2 ตั๋วโก แล้วก็ skin ปืนทอมสัน ขั้นที่ 3 ตัวละครออสการ์ถาวร แล้วก็ skin ปืนทอมสัน ขั้นที่ 4 ตั๋วไดมอนด์แล้วก็ skin ปืนทอมสัน และขั้นสุดท้าย skin ice wall และ skin ปืนทอมสัน และวิธีทำภารกิจประจำวัน ล็อกอิน 1 วันรับไป 25 โทเค็น สร้างความเสียหาย 500 damage รับไป 5 โทเค็น ชุบเพื่อน 5 ครั้งรับไป 15 โทเค็น กำจัดศัตรู 10 คนรับไป 20 โทเค็น เล่น 8 เกม โหมดทั่วไป โหมด 4v4 หรือว่าโหมดหมาป่ารับไป 20 โทเค็น และยังไม่หมดแค่นี้ มีของอื่นๆ แจกอีกเพียบเลย อย่าลืมเข้าเกมไปเล่นเพื่อรับของฟรีด้วยนะ